สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะลองทำ vlog หนึ่งวันกับการทำงานวุ่นสุดๆเลยไปดูกัน สวัสดีค่ะ เกือบจะไม่ได้ทำวิดีโอแล้ว หลังจากนี้จะลองเซลฟี่ถ่ายตัวเองนะคะ เริ่มจากวันนี้เลย วันนี้งานเยอะมากนะคะ ปกติว่างนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ วันนี้ถ่ายฟู้ดแพนด้านะคะ ห้าร้านอาหารนะคะ สองร้านคาเฟ่ แล้วก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะคะ เมื่อกี้ถ่ายเสร็จร้านแรกไปแล้ว กำลังจะไปถ่ายผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ Coffee Peach นะคะ นัดลูกค้าไว้ ใช้ฟิลเตอร์ หรือใช้กล้องสด น่ากลัว ใช้ฟิลเตอร์เลยเนาะ งานเข้านะคะทุกคน รอลูกค้านะคะ ร้านยังไม่เปิด เรียบร้อยนะคะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง job นะคะ ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะนี่เดี๋ยวเราจะไปถ่ายแฟนคลับนมสดต่อนะคะโฆษณาฟู้ดแพนด้า ถึงร้านแล้วนะคะ หาที่จอดก่อน
วิดีโอนะ
และแล้วนะคะ ความอ้อมก็เกิดขึ้นนะคะ จำเวลาผิดได้นัดได้แบบบ่ายครึ่งนะคะ แต่อ้อมมาเที่ยงครึ่ง นั่งรอนานมาก เดี๋ยวเราไปถ่ายร้านอื่นก่อนนะคะ ไปร้านไทอาแล้วก็โนบิชา
ร้านต่อไปนะคะ โนบิชา เออ อิ่มแล้วอะ
เจอเจ้าของร้านพอดีค่ะ present เป็นอะไรบ้างนะคะ
อ่าตอนนี้ถ้าสามตัวที่ร้านแนะนำก็จะเป็นในส่วนของบาซูก้าค่ะแล้วก็จะเป็นชานมเผือกแล้วก็ชานมไต้หวันที่จะเป็นยอดขายของทางร้าน
นะนั่นแหละ เสร็จแล้วค่ะ ร้านที่สี่ เราไม่ได้เอาชามาด้วยนะคะ ไม่ไหวแล้วสี่แก้ว ฝากร้านเขาแจกแกร็บฟู้ดนะคะ ที่จะมารับของให้ลูกค้านะคะ จอดรถไม่น่ารักเลย ร้านที่เท่าไหร่แล้ว ไม่รู้ <laughs> ร้านไทอานะคะ ในตลาดบ้านโป่งนะคะ ลองอาหารนะคะ
It's really on some street shit. I'ma show you how to get it. It go right foot up.
อันนี้เราต้องมองกล้องหรือมองหน้าจอ อันนี้มองกล้อง อันนี้มองหน้าจอ ความหลงนั้นนะคะ อยู่คู่กับเรามาช้านาน โทษนะคะ อันนี้คือร้านเจมาลีใช่ไหมคะ เอ้าเหรอ และแล้วนะคะ เรื่องผิดแผนของเรานะคะ ก็เกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ อ้อมไม่ได้มองที่หน้าจอโทรศัพท์เลย เพราะว่าเครียด ร้านสุดท้ายนะคะ ที่เราจะต้องถ่ายนะคะ ชื่อร้านเจ๊มาลีนะคะ เบิกไผ่ เปิดห้าโมง แล้วคือ
ที่ทำเวลามาทั้งวันนะคะ เพื่อจะได้ไม่กลับบ้านเย็น เพื่อ
เรากำลังจะวนกลับมาที่หอนาฬิกาเพื่อถ่ายน้องเบนซ์นะคะ น้องเบนซ์เป็นเขาเรียกไรเดอร์ไรเดอร์ของ Food Panda นะคะ รอบนี้นะคะ เราจะเอาน้องเบนซ์มาเป็นแบบหน้าปกค่ะ เจอแล้ว ว่าไงนาคสวัสดีครับ <laughs> ตอนนี้นะคะเราจะไปตรงเกาะกลางนะคะ ตรงนั้น เพื่อถ่ายหน้าปก นี่นะคะ ระหว่างรอเจมอารีเปิดนะคะ เย่ มีผู้ช่วยมาเพิ่มหนึ่งคน <laughs> เรามาถ่ายที่นายคาเฟ่นะคะ มาถึงร้านสุดท้ายที่เราคอยแล้วนะคะ ร้านเจมาลีค่ะ ยังไงก็เป็นร้านสุดท้ายเนอะฝากผลงานไว้นะคะ เพจบ้านโป่งโอลี่นะคะ เดี๋ยวอ้อมจะพิมพ์ไว้ให้เนอะแล้วก็ ถ้ามีคนดูก็จะทำ vlog ต่อไปนะคะ ในวันที่มีงานนะคะ วันนี้ก็ลาไปแล้วอยากดูอะไรนะคะ เม้นมาได้เลย โอ้ยภาพก็สวยอ่ะ ภาพก็สวยเป็นแบบสตรีทฟู้ดอ่ะ หนึ่งสองสาม เอามือลงมาหน่อย ตังพี่สวยไหม
ฟู้ดแพนด้าที่เป็น เค เอฟ ซี อะ
สวยไหม
เฮ้ยเหมือนเหมือนแก้ม
ฟิลเตอร์ตัวตรงจริงเลยปะ
ไอ้นั่นก็หล่อนะใครโกตีเหรอ นั่งข้าง
ตรงไหมตรงปกปะ
คนเดิม
เออ
ยังไงอย่างนั้นเลยจริงๆ